ตอนนี้9โมงเช้า36 นาทีนะคะ ได้เวลานำคนฟังที่ฟังอยู่ FM 107.75 MHz หาดใหญ่ เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันนี้อังคารที่ 8 กรกฎาคม 2568 ค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุภาวดีและคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เราจะเริ่มกันที่ภาพแรกค่ะ คุณอนิชาคะ
ค่ะสำหรับภาพแรกภาพแผนที่อากาศผิวพื้นเมื่อตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะวง ตัว L วงกลมสีแดงนะคะก็ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้าน ประเทศลาวตอนบนแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ
ค่ะ ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ต่อมานะคะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยภาพรวมก็มีเมฆมากค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีค่ะ
สำหรับภาพเรดาร์สุราษฎร์ธานีนะคะณเวลาล่าสุดก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะปกคลุมค่ะตั้งแต่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะลงมาค่ะนครศรีธรรมราชนะคะรวมถึงพัทลุงด้วยนะคะแล้วก็ยังมีที่ปกคลุมอยู่ในทะเลอ่าวไทยด้วยนะกลุ่มฝนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะอยู่กับที่นะคะแล้วก็จะสลายตัวไปเองค่ะ
ค่ะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
ค่ะสำหรับภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่าช่วงเช้านี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงค่ะก็ปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาจนถึงนราธิวาสเลยนะคะแต่ว่าจะหนักๆสักหน่อยแถวๆตรง นครศรีธรรมราชกับพัทลุงนะคะแล้วก็ยังมีนะคะกลุ่มฝนที่อยู่ในทะเลทั้งทางด้านอ่าวไทยแล้วก็อันดามันทะเลอันดามันเองด้วยนะคะก็แนวฝนนะคะค่อนข้างที่จะ อยู่กับที่นะคะอาจจะเคลื่อนมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนืออย่างช้าๆค่ะ
ค่ะ และเรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะคะทำให้วันนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายๆพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะจะมีฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะแล้วก็โซนที่จะมีฝนมากกว่าส่วนอื่นของภาคสักหน่อยนะคะนั่นก็คือจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็พัทลุงนะคะที่มีการกระจายตัวของฝนได้ถึง 60% ของพื้นที่นะคะส่วนเรื่องของคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะวันนี้ห่างฝั่งสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตรได้นะคะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะส่วนประชาชนทั่วไปนะคะลักษณะของฝนในช่วงนี้ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่ค่ะขอให้ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงกันด้วยค่ะ
คุณธนพรสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่องทางนี้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งวันนี้ขออภัยด้วยนะคะ สุภาวดีก็ไปทำนู่นทำนี่แล้วอยู่ๆก็โดนบล็อกเฉยเลย ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันในช่องทางนี้นะคะ มาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในเช้าวันนี้ อังคารที่ 8 กรกฎาคมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะการกระจายตัวของฝนนะคะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนนะคะจากด้านตะวันตกของจังหวัดนะคะอย่าง อำเภอรัตภูมินะคะควนเนียงบางกล่ำหาดใหญ่ คลองหอยโข่งแล้วก็สะเดานะคะที่จะมีโอกาสเจอฝนได้มากกว่าส่วนอื่นของจังหวัดนะคะแล้วก็กลุ่มฝนที่มีกำลังแรงจากพัทลุงก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในโซนของคาบสมุทรสทิงพระได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เรามาต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อวานนี้วัดได้ 35.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ตามมาด้วยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ 8 กรกฎาคมค่ะ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ภาคใต้เมื่อเช้านี้วัดได้ 23.4 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ค่ะ เราไปปิดท้ายพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ด้วยปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับเมื่อวานนี้ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตรวจวัดฝนได้ค่ะตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมานะคะจนถึงนราธิวาสเลยนะคะแล้วก็ฝนที่ตรวจวัดได้อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะส่วนสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
อือฮึ
วัดได้ 19.8 มิลลิเมตรค่ะ
อืมค่ะ คุณธนพรคุยเข้ามาว่าวันนี้ท้องฟ้า ในอำเภอหาดใหญ่ค่อนข้างจะครึ้มๆอำเภอเมืองที่คุณออนิชารายงานอยู่เป็นยังไงบ้างคะครึ้มด้วยไหมคะ
ก็ครึ้มด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วมีลมอ่อนๆเหมือนที่คุณธนพรบอกด้วยหรือเปล่าคะมีไหมคะมีลมไหมคะ
ก็มีลมบ้างนิดหน่อยค่ะ
มีลมบ้างนิดหน่อยนะคะโอเค เราจะทิ้งท้ายสำหรับพยากรณ์อากาศนะคะพี่น้องชาวเรือชาวประมงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณอนิชา
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็การเดินเรือนะคะก็ถือว่ายังคงเดินเรือกันได้ตามปกติอยู่นะคะดังที่กล่าวไปข้างต้นค่ะ ถ้าเป็นอ่าวไทยห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทางด้านอันดามันนะคะภูเก็ตขึ้นไปค่ะภูเก็ตขึ้นไปสูงประมาณ2เมตรนะคะแล้วก็กระบี่ลงมานะคะสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า2เมตรได้นะคะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังนะคะแต่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ
โอเคนะคะ ก็นี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศสำหรับเช้าวันอังคาร วันที่ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ แล้วก็เป็นวันที่คุณอนิชาพันธุรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เราจะกลับมาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศแบบนี้ได้ทุกเช้าวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณอนิชา ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ วันนี้สำหรับคนที่ติดตามฟัง แล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ วันนี้อีกช่องทางหนึ่งนะคะของเราเกิดขัดข้องเล็กน้อยนะคะทำให้เราไม่สามารถไปสตรีมมิ่งได้ ฝากคนฟังที่ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ สามารถติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ออกอากาศ FM 107.75 MHz หาดใหญ่ คลิกฟังออนไลน์ indy.onair.1 ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760